สูง
จับลงจับลง
จับลงเอา
สูง กระโดดขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ดูนะครับกำลังขึ้นครับผมกำลังขึ้นแล้วครับ เอาดูครับผมไปแล้วครับผม เอาขึ้นได้หรือเปล่าดูครับผมดูขึ้นได้หรือเปล่าขึ้นได้หรือเปล่า เอา มาครับ นำทีมโดย ปูปี้ ตอนนี้คุณพ่อกำลังขี่รถลงมานะครับผม มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย นี่ก็ว่างนะครับผม คุณพ่อกำลังขี่รถมานะครับกำลังจะลงจากบ้านนะ ว่าตรงในบ้านมันแคบนะครับผมช้างมัน ขึ้นยากครับผมมันแคบ เราก็จะเตรียมแบบว่าหญ้าหรือแบบ สับปะรดนะครับผมเตรียมไว้ข้างหลังเพื่อแบบให้เขากิน กลางทางครับเราไปให้กินไปเรื่อยครับผม ตามทางครับเพื่อแบบไม่ให้เขาแบบ หิวนะครับผมเพราะว่าเราก็เดินทาง ก็อาจใช้เวลานะครับผม นี่นะครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Ole FC Thailand ครับวันนี้เราจะพาโอเล่ไปแห่งานนะครับ ก็เยอะ
รถก็เยอะครับผม
เดี๋ยวเราจะ ให้คุณพ่อมาขึ้นรถนะครับ มาดู ลูกๆนะครับลูกๆของเขา จะมาส่งคุณพ่อนะครับ ลูกชายสองคนนะจะมาส่งคุณพ่อขึ้นรถนะครับผมเป็นลูกที่แบบกตัญญูมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปนำคุณพ่อครับ ไปพาคุณพ่อ มาขึ้นรถก่อน
โอ้มาแล้วครับผม งามโชคกับน้องวาเลนไทน์ครับผม
เต้นให้ดูหน่อยเต้น
คงไม่ได้ไปครับวันนี้ครับผม ยกแล้ว ยกโชว์เลยครับผม
โชว์เลย
ยกโชว์ ขึ้นสูงขึ้นสูขึ้นโชว์พี่หน่อยขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูง
เออ
งามบัง
อ่า
มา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 
เอาแม่ลูกไปไป
แย่งซีนกันหมดเลย
โอ้ย
แย่งซีนกันหมดแล้วนะคะตอนนี้
ไปรอคุณพ่ออยู่รถเลยครับผม
ไปลูกมา
ไปรอคุณพ่ออยู่รถเลยครับ
อะไรอะไรมันต้องยกโลกขึ้นนะลูกเด้อมันต้องยกโลกขึ้น
ไปรอคุณพ่ออยู่รถเลยนะครับผม
อันนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนขึ้นสูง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 ขึ้น
รถอยู่ข้างล่างนะครับผม
Action action
สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
action หนึ่งสอง
อ่า
สูงขึ้นสูงสูง
สาม
นี่ครับผมโอ้โห
สูงสูง
โอ้จังยังเลย
อยากกินก็อยากกินครับผมอยากไปก็อยากไปนะครับตอนนี้
เอ้ยวันนี้แกสวยๆวันนี้แกสวยๆก่อนแกสวยๆแกสวยๆแกสวยๆแกสวย
เอาไป ใจนะครับยกล้ออย่างเดียวครับผม
โอเคโอเคไปรอพ่ออยู่ลูกรอพ่ออยู่
งามโชคยกล้ออย่างเดียวเลยนะคะ
รอพ่ออยู่ เดี๋ยวโอ้ยหอมแก้มด้วย
ไปถ่ายรถเลยไปถ่ายรถเลยไปถ่ายรถเลย
จริงเลยครับพี่น้อง
นี่นะครับ
ใครจะขึ้นรถก่อนเพื่อน
อ้าวใครขึ้นเจ้าว่าเหรอ มาขึ้นก่อนบอก
ถ่ายรถเลยถ่ายรถเลย
มานี่ไหม ขึ้นก่อนแต่ห้ามวิ่งก่อนพ่อนะลูก
ทีมงานไปแล้วมาทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
ฮะ ไปไหนทางโน้นทางนี้
เล่นรถแล้วครับผม ไปเล่นรถแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วค่ะไปนู่นแล้ว
ไปไหนจะไปไหน
รถอยู่ทางนี้ค่ะ
ดูจะทางนี้
แรงหรอกเอาเลยเอาเอา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตามกล้วยมาครับตามกล้วยมา
มาเร็ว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 นี่นะนี่นี่นี่ อยากขึ้นรถแห้งแล้วครับพี่น้อง อยากขึ้นแห้งสิเหรอ มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แล้ว ลูกๆเขาไปรออยู่แล้วนะครับลูกๆไปรอแล้ว
เขาไปรอที่รถแล้วนะครับผม
เดี๋ยว
ปูปี้นะครับ
สาวน้อยมหัศจรรย์ของเรานะครับลิซ่าจิ๋วนะฮะ จะเป็น ควาน ขี่ โอเล่ ขี่โอเล่ขึ้นรถนะครับผม นะมาแล้วมาแล้วมา
นี่ครับ
มา มา เดี๋ยวไวสวยไวสวย
จับลงจับลง
จับลงเอา
สูง กระโดดขึ้น
ขึ้นแล้ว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 ขึ้นรถพอขึ้นรถพอแล้วขึ้นรถพอแล้ว
ดูแล้วครับกำลังขึ้นครับผมกำลังขึ้นแล้วครับ เอาดูครับผม
ขึ้นรถพอแล้ว
ไปแล้วครับผม เอาขึ้นได้หรือเปล่าดูครับผมดูขึ้นได้หรือเปล่าขึ้นได้หรือเปล่า
เอา
โอ้
เอา
เอา
อันนั้นอยากขึ้นอะไรอย่างนั้นถอยก่อนถอยก่อนถอยถอย
เอาอย่างนั้นเอา
ดูพี่งามขึ้นรถอะไรแบบนั้น
งามขึ้นอะไรอย่างนั้น
เอาติดแล้วครับ
ขึ้นรถอะไรแบบนั้น
เอาลงได้หรือเปล่าลงได้หรือเปล่า
มันข้ามแห้งสิ
เอาลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
รีบจัดรีบจัดอยากไปแรง
มา
อยากไปกับพ่ออยากไปกับพ่อ
นี่ครับ
มาส่งพ่อขึ้นรถลุยยังนี่
เอาพี่เป้นะคะ
ลุยยังนี่อ่ะพ่อขึ้นก่อน
พี่เป้นะคะโอ้พี่เป้พาพ่อเล่ขึ้นรถนะคะ แล้วก็มีน้องๆมาส่งคุณพ่อนะ
เอา
เดี๋ยวข้างบนเลย
โอ้ลำบากนะครับผมกว่าจะขึ้นมาถึงนี่ นี่นะครับผม
ไป
ดูนะครับดูนะครับผมว่าจะ ขึ้นสำเร็จไหมนะครับ มาครับ
แม่สาวน้อย
นำทีมโดย ปูเป้และพ่อโอลี่นะครับผมโอ้โหรถตัดเลยครับ โอ้โห นี่ครับปูเป้
สวัสดีค่ะ
เป็นไง
โอ้โหค่อยๆนะค่อยๆโอ้ย
มาดู
ขึ้นได้ไหม
ลูกชายทั้งสองนะครับ มา ส่งพ่อนะ
ไม่ส่ง
เรียเลย
เบิ้ง
ไปแล้วไปแล้ว
มาส่งพ่อหรือยังนี่
มาส่งฟองมาเอียง
โอ้ดู ปูเป้ของเรานะ ชิวๆนะครับพี่เป้บอกว่าชิวๆนะฮะ อยู่ข้างบนคนเดียวนะฮะ อ่ะพี่อ้ำโชว์เลยลูกโชว์เลยสิลูก โชว์ยังไงลูกโชว์ยังไงขึ้นให้น้องดูสิลูก
อะไรเนี่ยขึ้นยังไงไปทางโน้น ไป
มาขึ้นให้น้องดูสิลูก
อ่ะไปวันท้ายขึ้นโชว์พี่หน่อยดิไป
เอาวันท้ายขึ้นก่อนสิ
ขึ้นไป
เห็น
ขึ้นไป
ขึ้นโชว์ยังไงลูก
ขึ้นไป
ขึ้นโชว์
เฮ้ยออกนี่เขาจะเหยียบตัวเองอ่ะขึ้นไป ขึ้นไปเฮ้ยขวางทางเขา
ดูนะผมว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ
เฮ้ย
เอาครับผม
เฮ้ย
งามโชคไม่ขึ้นโต๊ะครับงามโชคแบบว่าก้าวขาขึ้นไปเลยครับผม
เฮ้ย ขวางทางขึ้นไม่ได้หรอก
ตูดเขาก็เปื้อนดินครับผม
โอ้ขวางทางครับ
ดูครับไม่ให้ขึ้นครับ
พี่งามมา
ไม่ให้วาเลนไทน์ขึ้นครับผม ดูงามโชคขึ้นสิครับโต๊ะมีนะครับผมไม่ขึ้นโต๊ะครับ
มาหาพ่อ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  มาหาพ่อมาหาพ่อก่อนถอยมาถอยถอยถอยมาพ่อมาดีๆ มาขึ้นไปเพื่อนพ่อมาพ่อพาไปขึ้นมาขึ้นขึ้น
ไปแล้วค่ะพี่งาม
ไปแล้วครับงามโชคไปแล้วครับ
มาเร็วมา
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
นี่ขึ้นโชว์ครับขึ้นโชว์
นี่ครับผม ขึ้นโชว์น้องนะครับผม ต่อไปตาน้องครับ ไปตาน้องวานะครับผมอากาศขึ้นหรือเปล่าครับผมดูนะครับไปเหยียบไปครับเหยียบแล้ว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 
อันว่าขึ้นมาเก่งๆ
ไปแล้วไปแล้ว
มาเร็ว
ก้าวไปก้าวไปก้าวไป
พอคนต้องขึ้นไปก่อน
โอ้ไม่กล้าครับผม ยังไม่กล้านะครับ
น้องวายังไม่เคยขึ้นครับ น้องวายังไม่เคยขึ้นเดี๋ยวเราต้องฝึกน้องวานะเราต้องฝึกน้องวา
พี่งามจะลงมาแล้วนะ
จะลงมาแล้ว
จะลงมาแล้ว
ไอ้คนนึงก็จะขึ้นไอ้คนนึงก็จะลงครับผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบุญใบลีครับผม
เอา
จะมาส่งหรือ
อีกคนก็จะขึ้นอีกคนก็จะลง
จะมาส่งหรือจะมายังไง
วุ่นวายขนาด
เอาลงเอาลงลง
เอาค่อยๆลง
ทางนู้นเขาจะลงค่ะค่อยๆมอง
เอาลงเอาลง
เอาลงมา
เอาลงเอา
เอาลงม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 า
น้องก็จะขึ้นพี่ก็จะลง
สลับกันครับว่า ข้าขึ้นอย่างนี้เจ้าจะขึ้นตามข้าแบบนี้
หัดให้น้องหัดให้น้องขึ้นรถ
ขึ้นเป็นไหมแบบเขา
ชวนน้องนะคะ
สอนแล้วน้องวาต้องขึ้นตามพี่นะ
ปูปี้ก็นั่งชิวๆครับผมปูปี้นั่งชิวๆเลยครับ
ไปขึ้น
แล้วนะคะตอนนี้น้องๆของเราเก่งมากๆเลยนะคะ
รถมานะรถมานะ
ขึ้นรถเนาะ อ่ะรถมาลูกรถมารถเข้ามาลูกโอ้ยนะคะ วุ่นวายจังเลยเด็กๆของเรา
เป็น ลูกชายทั้งสองของพ่อเลยนะครับ
ชายทั้งสอง
กตัญญูมากๆครับผม
พ่อนะคะ
สมพ่อเนาะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว
ไลค์กดแชร์
ไม่ได้สิทธิ์หรอกครับวันนี้
วนครับวนหาคุณพ่อนะ ไปแล้วพี่พี่กับน้องพาไปแล้วเนาะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เล่นเร็วเล่นเร็วเล่นเร็ว
วิ่งแล้วครับผมวิ่งแล้วครับผม
เล่นเร็วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ
โอ้โห ไปหมดเลย
แม่แม่ FC พ่อพ่อ FC ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่โอเล่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปไลฟ์ใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย